เย็นวันอาทิตย์นะครับ กิ่วเป็นดอกครับ ตัวที่ชนะครับอาทิตย์ก่อนนะครับ ก็เลี้ยงชนต่อนะครับ เช่นไก่ไปตีใส่กับไก่ว่าจะไปตีใส่
สี
มันแสงบ่
นวลแดง
โอ้นนแดง ว่าจะเอาไปชนสนามนะครับ สิคือบูบุนะครับ เลี้ยงแดงนี่ผมอย่างนะครับขมิ้นครับ
ซีด
<laughs> ไก่มันยังซีดๆอยู่นะครับเพิ่ง
บักแข็งบัก
ตก ตกเกล็ดนะครับ ฟินิกนะครับ ตัวนี้ชื่อฟินิกนะครับ ไก่นวมนะครับ ไก่นวมตะเขิงนะครับ ก็เมื่อเช้าซ้อมไปสองสามตัวอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ได้อัดคลิปครับ เดี๋ยวว่างๆก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ ถือว่าผ่านอยู่นะครับ อันนี้เอาให้ดูก่อนนะครับ ตัวที่จะไปสู้วันอาทิตย์หน้านะครับ อาทิตย์นี้ไม่มีออกครับ มีไก่ร้านเอาไปออกนะครับ ก็เสมอไปนะครับ ตัวนี้ยังไม่แข็งแรงนะครับ แดดก็ไม่มีนะครับ ลมมีก็เลยหลบๆไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ